พี่แม็ก ทำไรอ่ะ
นึกว่าใคร พอดีกาแฟมันเปื้อนขาน่ะ ก็เลยชวนสาเข้ามาล้าง มีอะไรหรือเปล่า
พี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไม่อายคนอื่นเขาหรือไง นี่กล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะ
อายเหรอ ทำไมต้องอายด้วย ที่นี่มันเป็นร้านของพี่ พี่จะทำอะไร ทำไมต้องอายด้วย แล้วอีกอย่างนะ พี่ขอเลิกกับซีไปตั้งนานแล้วนี่ แต่กลับเป็นซีเอง ที่ไม่ยอมเลิกกับพี่
พี่อยากหย่ากับฉันมากใช่ไหม
ใช่ พี่อยากหย่ามากเลย ถ้าซียอมหย่าให้พี่ จะเป็นพระคุณมากเลย
ได้ ฉันจะยอมหย่าให้ แต่ฉันมีข้อแลกเปลี่ยนนะ พี่จะต้องเอาเงินมาให้ฉันห้าล้านบาท บ้าน และก็ลูก ต้องเป็นของฉัน ทุกๆเดือนหลังจากนี้ พี่ต้องส่งค่าเลี้ยงดูให้ลูก เดือนละหนึ่งแสนบาท พี่ทำได้ไหม
ทำได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เจอกันที่อำเภอได้เลย
ตามนั้น
พี่ไมค์คะหิวแล้วค่ะรีบไปกันเถอะ
ไป
พี่แม็ก
สี่ นี่เธอจะกลับมาที่นี่อีกทำไม
พี่แม็ก พี่ไม่ได้ส่งค่าเลี้ยงดูให้ลูกสองเดือนแล้วนะ
เธอนี่ก็ทวงเก่งจังเลยเนาะ หรือว่าจะรีบเอาเงินไปเปย์ผู้จ๊ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ ก็ตอนเนี้ย ฉันเป็นแฟนพี่แม็ก พี่ก็อีกคนนะเลิกกับเขาไปตั้งหลายปีแล้วอะทำไมยังต้องส่งค่าเลี้ยงดูให้อีก พี่นี่โง่ปะแบบเนี้ยหนูก็ไม่ไหวนะ
โอ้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  อย่างงอนนะครับ เอางี้ไหม เดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้ง หนูอยากได้อะไรอ่ะหนูซื้อเต็มที่เลยนะ โอเคไหมครับ
แบบนี้สิคะคุยคุยกันได้หน่อย
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม ถ้าได้ยินชัดแล้ว ก็ใส่หัวไปซะ เกะกะ
คุณแม่ครับ แย่แล้วครับ ตอนนี้บริษัทเราถูกฟ้องล้มละลายครับ บริษัทเราเป็นหนี้สินเยอะเลยนะครับ เราจำเป็นต้องขายทรัพย์สินที่มีทั้งหมดรวมถึงร้านนี้ด้วยครับ
นี่มันเกิดเรื่องบ้าแบบนี้ขึ้นได้ไงเนี่ย
ก็สืบเนื่องจากไอ้เสี่ยไก่สิครับที่มันโกงบริษัทเรา ความเชื่อถือของบริษัทเราเลยลดลง หุ้นส่วนที่เคยมี ก็ทยอยถอนหุ้นกันจนหมด
คุณกลับไปก่อน
ครับ
แบบนี้ก็แปลว่าพี่ไม่มีเงินแล้วสิ ถ้าพี่ไม่มีเงินแล้วอ่ะหนูขอตัวนะหนูมีธุระ
สา ตลอดเวลาที่ผ่านมา สาคบกับพี่แค่เรื่องเงินเหรอ สาเคยรักพี่จริงๆไหม
ใครบอกพี่ล่ะคะ หนูรักพี่สิ รักมากด้วย แต่ว่า รักเงินพี่มากกว่า
สา
พี่แม็ก
มาทำไมอีก ก็บอกแล้วไง ว่าไม่มีเงินให้แล้ว
ที่ฉันมา ฉันไม่ได้มาขอเงิน แต่ฉันจะมาบอกพี่ว่า พรุ่งนี้วันเกิดลูก ลูกคิดถึงพี่มากนะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้พี่ว่างอ่ะ พาลูกไปทานข้าวหน่อย
อืม
ลุงไก่ ลุงไก่รู้ข่าวหรือยัง ร้านเรากำลังจะโดนปิด
จริงเหรอ
ใช่สิ เพราะบริษัทคุณแม็กอะโดนสั่งฟ้องจนล้มละลาย
ลูกปลา ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วพวกเราจะทำไงกันดีอ่ะ
มันจะทำยังไงได้ล่ะลุง เราก็ต้องหางานใหม่อะสิ
ปลา ต้องหางานใหม่เลยเหรอ
กลับมาทำไมอีก
พี่แม็ก บริษัทพี่กำลังมีปัญหาใช่ไหม
มีปัญหาบ้าอะไร อย่ามาปากเสียแถวนี้นะ บริษัทพี่กำลังไปได้ดีแล้วก็มีแผนจะเปิดบริษัทใหม่ด้วย
ฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะ เมื่อกี้ที่ฉันเดินออกไป ฉันได้ยินพนักงานเขาคุยกัน ในนี้มีเงินอยู่ห้าล้าน พี่ไม่ต้องคิดมากนะ เงินเนี้ย เป็นเงินของพี่ ที่พี่เคยให้ฉัน เมื่อสองปีที่แล้ว ฉันยังไม่เคยใช้สักบาท พี่แม็ก กินไหม
ซีกินเลยพี่ไม่ค่อยหิวนะ
ค่ะ เออพี่แม็ก ขอถามอะไรหน่อยสิ ถ้าวันหนึ่งพี่รวยอ่ะ พี่จะทิ้งฉันไหม
พูดบ้าอะไรอะเด็กโง่ พี่เคยบอกซีว่าไง
เราจะรักกัน
ตลอดไป รอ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 
ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนที่ซี พี่ขอโทษ ที่ทำตัวแย่ๆกับซีอะ
พี่แม็ก เราสองคนหย่ากันแล้วนะ อย่าทำแบบนี้เลย
พี่มันผิดเองแหละ พี่มันแย่เองแหละ พี่มันทำตัวไม่ดีเองแหละ
พี่แม็ก พี่แม็กพอ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันยอมรับนะ ว่าฉันเสียใจมาก แต่เวลาเนี่ย มันก็ทำให้ฉันรู้ตัวเอง ว่าฉันก็อยู่คนเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องมีพี่
พี่มันโง่เองแหละ ที่พี่ไม่เคยเห็นค่าซีเลย ในวันที่พี่ตกต่ำที่สุด มันทำให้พี่เห็นความจริงได้ชัดเจน ว่าใครรักพี่จริง ว่าใครเข้ามาหลอกเอาเงิน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมซี
แปลกนะคะ ตอนที่มีอยู่ ก็ไม่เคยเห็นค่า แต่พอจะเสียมันไป ก็กลับมาเห็นค่า มันสายไปแล้วนะคะพี่แม็ก
พี่ขอร้องล่ะซี ถือว่าเห็นแก่ลูกก็ได้ ขอโอกาสพี่สักครั้งได้ไหม พี่สัญญา ว่าพี่จะปรับปรุงตัว พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำตัวเหมือนเดิมอีก
พอเถอะพี่แม็ก อดีตที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ ก็ให้มันผ่านไปเถอะนะ เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว